เมื่อวันที่ 4 เมษายน 2567 ณ หอประชุมอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน นายสังคมคัดเชียงแสน นายอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน ประกาศวาระอำเภอ จัดตั้งหมู่บ้านป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยกองทุนแม่ของแผ่นดิน ตามนโยบายกระทรวงมหาดไทย กิจกรรม Kick Off หมู่บ้านป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด กองทุนแม่ของแผ่นดิน อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน กระทรวงมหาดไทยได้กำหนดให้ดำเนินงานป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยภาคประชาชนและภาคีเครือข่ายในระดับพื้นที่ ด้วยการจัดตั้งหมู่บ้านป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยกองทุนแม่ของแผ่นดินให้ครอบคลุมทุกหมู่บ้าน ชุมชนที่ยังไม่ได้ดำเนินการ ภายในปีงบประมาณ 2567 โดยยึดหลักปรัชญาและแนวคิดกองทุนแม่ของแผ่นดิน ที่มุ่งหวังให้ทุกหมู่บ้าน ชุมชน รู้รักสามัคคี สร้างความสมานฉันท์ในหมู่บ้านและชุมชน พึ่งพาความเข้มแข็งของตนเอง ร่วมกันเอาชนะปัญหาอุปสรรคต่างๆ โดยเฉพาะภัยจากยาเสพติด บนพื้นฐานของการให้อภัยทางสังคมด้วยแนวทางสันติ ทำให้หมู่บ้านและชุมชนสังคมนั้นๆ เป็นสังคมแห่งคุณธรรมอย่างแท้จริง ด้วยการบูรณาการความร่วมมือของประชาชนในหมู่บ้าน ชุมชน หน่วยงานภาคีที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วน และส่งเสริมสนับสนุนกลุ่มคนสีขาว หรือกลุ่มจิตอาสาที่ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดเข้ามามีส่วนร่วมในการป้องกันให้ลูกหลานห่างไกลจากปัญหายาเสพติด ภายในงานนายสังคมคัดเชียงแสน นายอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน ได้ประกาศวาระอำเภอ จัดตั้งหมู่บ้านป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด และมอบป้ายหมู่บ้านป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดประกอบด้วย 1. ตำบลห้วยผา ได้แก่ บ้านห้วยซ่านในหมู่ที่ 8 2. ตำบลหมอกจำแป่ ได้แก่บ้านแม่สงาหมู่ที่ 2 3. ตำบลปางหมู ได้แก่บ้านปางหมูหมู่ที่ 1 บ้านศพป่องหมู่ที่ 6 บ้านไม้แงะหมู่ที่ 8 บ้านพะโคโลหมู่ที่ 10 บ้านขุนกลางหมู่ที่ 11 และบ้านดอยแสงหมู่ที่ 13 4. ตำบลผาบ่อง ได้แก่ บ้านห้วยเดื่อหมู่ที่ 3 บ้านห้วยป่งการหมู่ที่ 6 บ้านห้วยแก้วหมู่ที่ 7 5. ตำบลห้วยโป่ง ได้แก่ บ้านไม้ซางหนามหมู่ที่ 6 บ้านห้วยช่างคำหมู่ที่ 8 บ้านหนองเขียวหมู่ที่ 10 บ้านไมโครเวฟหมู่ที่ 11 บ้านใหม่ห้วยหวาย หมู่ที่ 14 และบ้านทุ่งมะขามป้อม หมู่ที่ 15 6. ตำบลห้วยปูลิง ได้แก่ บ้านห้วยกุ้งหมู่ที่ 2 บ้านหัวน้ำแม่ฮ่องสอนหมู่ที่ 4 บ้านห้วยตองหมู่ที่ 5 บ้านห้วยตองก้อหมู่ที่ 7 และบ้านห้วยไทรหมู่ที่ 11 ปัจจุบันอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน มีหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดินจำนวน 52 หมู่บ้าน และยังคงเหลือหมู่บ้านที่ยังไม่ได้เป็นหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดินจำนวน 22 หมู่บ้าน อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนจึงได้ขอความร่วมมือจากภาคประชาชนและภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วน ร่วมการจัดตั้งหมู่บ้านป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยกองทุนแม่ของแผ่นดินตามนโยบายกระทรวงมหาดไทยให้ครอบคลุมทุกหมู่บ้านและทุกชุมชน